ห้ามเล่นซ่อมแอบตอนตี3พลอยจ้องหน้าจอมือถือด้วยแววตาสงสัย กระทู้ที่เธอพบในเว็บไซต์ลึกลับที่ดูน่าสนใจ หัวข้อเขียนว่า เกมซ่อนแอบกับวิญญาณ ผู้กล้าเท่านั้น เฮ้ย ดูนี่สิ พลอยหันไปหาเพื่อน4คนที่นั่งอยู่ในห้องนอนของเธอ มีเกมแปลกๆ เล่นตอนตี3อะไรวะ เบียร์ที่กำลังกินขนม หันมาดู เกมผี เชื่อเหรอ ไม่รู้สิ แต่ดูน่าลองนะ พลอยอ่านกติกาให้ฟัง ให้เล่นซ่อนแอบในบ้านตอนตี3คนหนึ่งเป็นผู้หาที่เหลือไปซ่อน กติกาคือ ห้ามหลุดเสียง ห้ามหันกลับไปมอง และห้ามเปิดไฟ เมื่อผู้หาพบทุกคน เกมจะจบ แล้วถ้าไม่ทำตามกติกาละตั้มนักเรียนเก่งของกลุ่ม ถามด้วยสีหน้าเครียด เขียนว่าพวกเขาจะเจอมัน พลอยอ่านต่อ ไม่รู้หมายถึงอะไร นุ้ยสาวผมยาวที่เป็นคนขี้กลัวที่สุดในกลุ่ม ขยับเข้าหาเพื่อนๆ เราไม่เล่นดีกว่าไหม อย่าเป็นเด็กสิ เอกพูดเสียงดัง เป็นแค่เกมนี่จะมีอะไรได้ พลอยรู้สึกอยากจะลอง เธอเบื่อชีวิตประจำวันที่เหมือนเดิมเสมอ การได้ลองทำอะไรที่ตื่นเต้นหน่อยฟังดูดี งั้นลองเล่นกันไหม วันนี้พ่อแม่ไม่อยู่บ้านด้วย โอเค มาลองเล่นกันเถอะ เอกลุกขึ้นยืน ใครกลัวก็กลับบ้านไป นุ้ยดูลังเล แต่เพื่อนๆต่างเห็นด้วย เธอจึงไม่อยากเป็นคนขี้แพ้ ได้ แต่ถ้าเกิดอะไรขึ้นนะ ไม่เกิดอะไรหรอก พลอยยิ้ม แค่เล่นซ่อนแอบธรรมดาเฉยๆเอง เที่ยงคืนผ่านไปแล้ว2 ชั่วโมง บรรยากาศในบ้านเริ่มอึมครึม พลอยปิดไฟทุกดวง เหลือเพียงแสงจันทร์ที่ส่องผ่านหน้าต่าง ใครจะเป็นผู้หา เบียร์ถาม ฉันเอง พลอยอาสา พวกเธอเตรียมตัวไปซ่อนเลย อย่าลืมกติกานะ ห้ามหลุดเสียง ห้ามหันกลับไปมอง ห้ามเปิดไฟ รู้แล้วรู้แล้ว เอกพูดก่อนจะเดินหายไปในความมืด พลอยนับ1 ถึง 100แล้วเริ่มเดินหา เสียงนาฬิกาติ๊กต๊อกดังขึ้นในความเงียบ เธอใช้แสงจันทร์ที่ส่องผ่านหน้าต่างเป็นทางเดิน เธอเดินไปที่ห้องนั่งเล่นก่อน ตรวจดูใต้โซฟา หลังตู้ทีวีแต่ไม่พบใคร เสียงฝีเท้าเบาๆดังมาจากชั้นบน พบแล้ว เธอคิดในใจ แล้วเดินขึ้นบันไดอย่างระมัดระวัง ในห้องนอนพ่อแม่เธอพบเบียร์ซ่อนอยู่ใต้เตียง เจอแล้ว เธอกระซิบ ใช่ ฉันแพ้แล้ว เบียร์ลุกขึ้นมา ตั้มซ่อนอยู่ในห้องแถวแถวนี้แน่ๆ พวกเขาเดินไปด้วยกัน พลอยพบตั้มซ่อนอยู่ในตู้เสื้อผ้า เจอแล้ว2 คน เธอกระซิบ เหลือนุ้ยกับเอกแล้ว ตั้มพูดเบาๆ พวกเขาเดินลงมาข้างล่าง ค้นหาต่อ พลอยพบเอกซ่อนอยู่ใต้บันไดใหญ่ เจอแล้ว3 คน เหลือนุ้ยคนเดียว เอกพูด เธอซ่อนเก่งจริงๆ พวกเขาค้นหาทุกที่ในห้องครัว ห้องน้ำ ห้องเก็บของ แต่ไม่พบนุ้ยเลย นาฬิกาแสดงเวลาตี3แปลกนะ พลอยพูด นุ้ยไปซ่อนที่ไหน ดูสิ เบียร์ชี้ไปที่มุมห้องนั่งเล่น ใครอยู่ตรงนั้น ทุกคนหันไปดู เงาคนหนึ่งนั่งขดตัวอยู่ในมุม นุ้ยเหรอ พลอยเดินเข้าไปใกล้ นุ้ย เจอแล้ว เงานั้นไม่ตอบ ไม่ขยับ นุ้ย เอกเรียก เมื่อพวกเขาเข้าไปใกล้มากขึ้น พวกเขาถึงกับสะดุ้ง คนที่นั่งอยู่ตรงนั้นไม่ใช่นุ้ย เป็นชายแก่ที่พวกเขาไม่เคยเห็น ผมหงอก ใบหน้าซูบซีด ตาเปล่งประกาย เขาหันมามองพวกเขาแล้วยิ้ม เจอแล้ว เสียงเขาแหบแห้ง ฉันซ่อนอยู่ตรงนี้ตลอด พี่เป็นใคร เบียร์ถามด้วยเสียงสั่น ฉันเป็นผู้เล่น ชายแก่ลุกขึ้นยืน พวกเธอเรียกฉันมาเอง เราไม่เคยเรียกใคร พลอยถอยหลัง เมื่อเธอเริ่มเกม ฉันก็เข้าร่วมด้วย เขายิ้มกว้าง ฉันชอบเล่นซ่อนแอบ แล้วนุ้ยหายไปไหน ตั้มถาม เธอเล่นเกมอื่นแล้ว ชายแก่ตอบ เกมที่ไม่มีวันสิ้นสุด พลอยรู้สึกขนลุก เธอคิดถึงกฎข้อสุดท้ายในกระทู้ที่เขียนไว้ ระวัง อย่าให้เขาเจอตัวมัน พวกเราต้องไปแล้ว พลอยบอกเพื่อนๆ ไปไหนล่ะ ชายแก่ถาม เกมยังไม่จบ จบแล้ว เราเจอทุกคนแล้ว เอกพูด ยังไม่หมด เขาส่ายหน้า ตอนนี้ฉันเป็นผู้หาแล้ว ชายแก่เริ่มนับ1 2 3พลอยคว้าแขนเพื่อนๆ วิ่ง พวกเขาวิ่งไปที่ประตูหน้าบ้าน แต่ประตูไม่ยอมเปิด 10 11 12 เสียงนับยังคงดังอยู่ หน้าต่าง เบียร์ตะโกน พวกเขาวิ่งไปที่หน้าต่างใหญ่ แต่มันไม่ยอมเปิดเช่นกัน 20 21 ซ่อนกัน พลอยกระซิบ ใครอย่าหลุดเสียง อย่าหันกลับไปมอง อย่าเปิดไฟ พวกเขาแยกกันซ่อน พลอยเลือกใต้บันได เบียร์ไปหลังตู้เย็น เอกไปในห้องแถวแถวนั้น ตั้มซ่อนในห้องน้ำ100 ฉันไปหาแล้วนะ เสียงชายแก่ดังขึ้น พลอยได้ยินเสียงฝีเท้าเดินไปมา เธอกลั้นหายใจ หัวใจเต้นแรงมาก เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จนมาหยุดตรงหน้าที่เธอซ่อน ฉันรู้ว่าเธออยู่ตรงนี้ เสียงชายแก่กระซิบ พลอยจำกติกาได้ ห้ามหลุดเสียง ห้ามหันกลับไปมอง ห้ามเปิดไฟ เธอนิ่งเฉยไม่ขยับ ฉันเห็นเธอแล้ว เสียงเขาใกล้มากขึ้น แต่พลอยไม่หันไปมอง ไม่ทำเสียง ความเงียบผ่านไปนาน จู่ๆ เสียงฝีเท้าก็ห่างออกไป เอ๊ะ ไม่เจอใครเลย ชายแก่บ่น เธอได้ยินเสียงเขาค้นหาที่อื่น บางครั้งก็หยุดนิ่งเฉยๆ แล้วก็เงียบ เงียบมากจนพลอยได้ยินเสียงนาฬิกาดังติ๊กต๊อกชัดเจน เธอรอต่อไปอีกสักครู่ แล้วค่อยๆคลานออกมา บ้านมืดเงียบไม่มีเสียงใคร เดีย เธอกระซิบ อยู่นี่ เสียงตอบจากหลังตู้เย็น เอก ตั้ม อยู่นี่ ทั้งสองตอบพร้อมกัน พวกเขาออกมารวมตัวกัน ชายคนนั้นไปไหนแล้ว เอกถาม ไม่รู้ พลอยส่ายหน้า แต่ประตูเปิดได้แล้ว พวกเขาวิ่งไปที่ประตูหน้าบ้าน และประตูเปิดออกได้ วิ่ง พลอยตะโกน พวกเขาวิ่งออกจากบ้าน มาถึงนอกบ้าน พลอยหันกลับไปมอง เธอเห็นเงาคนหนึ่งยืนอยู่ที่หน้าต่างชั้นบน ไม่ใช่ชายแก่ แต่เป็นนุ้ย นุ้ยมองลงมาหาพวกเขา ใบหน้าซีดเผือด ตาเปล่งประกาย เธอโบกมือใส่พวกเขา แล้วก็หายไป 3 เดือนผ่านไป พลอยยังคิดถึงคืนนั้นอยู่ เพื่อนๆตกลงกันว่าจะไม่เล่นเกมแปลกๆอีก แต่มีเรื่องแปลกๆอยู่ ตอนไปแจ้งความเรื่องเกี่ยวกับนุ้ยที่หายตัวไป กลับไม่มีชื่อพ่อแม่ ครอบครัวที่อยู่เลย เหมือนกับว่านุ้ยไม่เคยมีตัวตนตั้งแต่แรก วันนี้เธอเดินผ่านสุสานแห่งหนึ่ง ก็เห็นหลุมฝังศพที่มีรูปป้ายชื่อนุ้ยอยู่ แต่ข้างใต้ชื่อมีวันเสียชีวิต 50 ปีที่แล้ว และข้างๆหลุมนุ้ยมีหลุมฝังศพอีกหลุมหนึ่ง รูปและป้ายชื่อเขียนว่าลุงทรง และที่สำคัญคือเป็นคนคนเดียวกันที่มาเล่นซ่อนหาในวันนั้น พลอยตกใจถึงกับขนลุก เธอรู้แล้วว่าคืนนั้นพวกเขาไม่ได้เล่นกับผีคนเดียว แต่เล่นกับผีหลายคน และนุ้ยคือคนที่เธอรู้จักตลอดปีนี้ คือผีมาโดยตลอด พลอยถึงกับสะพรึงกลัวขึ้นมา เธอรีบเดินกลับบ้าน แต่ระหว่างทาง เธอได้ยินเสียงคุ้นๆเรียกชื่อเธอ พลอย พลอย เธอหันกลับไปมอง เห็นนุ้ยยืนอยู่ที่สุสาน โบกมือเรียกเธอ แล้วกระซิบ อยากเล่นซ่อนแอบไหม คืนนี้ตอนตี 3พลอยตกใจวิ่งกลับบ้านไม่คิดชีวิต วิ่งไปอย่างไม่หันหลังกลับมา แต่เสียงเรียกชื่อเธอยังคงตามมา พลอย พลอย เธอรู้แล้วว่าเกมนี้ไม่มีวันจบ บางเกมเมื่อเริ่มแล้วจะหยุดไม่ได้ บางกติกาเมื่อทำผิดแล้วจะแก้ไขไม่ได้ และบางครั้งสิ่งที่เราเรียกมาจะไม่ยอมไปไหน ความอยากรู้อยากเห็นเป็นสิ่งดี แต่ไม่ใช่ทุกประตูที่ควรเปิด บางครั้งสิ่งที่ดูเหมือนเกมสนุกๆอาจมีราคาที่แพงกว่าที่คิด และเมื่อเราเรียกสิ่งที่ไม่รู้จักเข้ามาในชีวิต เราอาจไม่สามารถควบคุมได้ว่ามันจะทำอะไรกับเรา การเป็นผู้นำบางครั้งหมายถึงการต้องรับผิดชอบต่อผลที่ตามมา ไม่ใช่แค่กับตัวเองเท่านั้น แต่รวมถึงคนที่เราชักจูงให้ทำตาม